เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะครับ คลิปนี้เอกกี้ซียูก็นะครับจะมาดูน้องไก่แจ้เนาะว่ากลางคืนแล้วเขาจะกลับมาแถวนี้หรือเปล่าเนาะ FC เนาะที่น้องเขาหลุดไปหนึ่งตัวนะทุกท่านนะครับนะที่เขาน้องเขาหลุดไปหนึ่งตัวในนี้เห็นไหมครับนะเหลืออยู่หนึ่งตัวนู่น FC เหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับแล้วเดี๋ยวเอกกี้ซียูจะดู FC เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยเห็นแล้ว FC เขากลับมาเขากลับมานะครับโอ้นี่ครับ พี่น้องเขาไม่ไปไหนเนาะโอ้ล่าสุดนะครับ เจอตัวแล้ว FC นะครับ เจอตัวกันแล้วโอ้ยเราก็กลัวกังวลอยู่เนาะว่าน้องเขาจะไปไหน FC เนาะครับนะเป็นไงครับนะถือว่ามาอยู่กันเป็นคู่แล้วด้วยกันแล้ว FC โอ้เอกกี้ดีใจ <laughs> โอ้นะแสดงว่าเขาไม่ไปไหนเนาะ FC เนาะนะเขาน่าจะคุ้นชินกับพื้นที่ตรงนี้แล้วหรือเปล่าเนาะ FC เนาะนะครับนะเอกกี้ซียูนะครับ เมื่อเช้านะครับ ลูกบอกว่านะครับ ไก่หลุดไปแล้วเราก็กังวลเนาะพี่น้องเนาะกังวลยังไงล่ะครับหนึ่งคือบ้านเราเนี่ยนะครับนะมีน้องหมาเยอะนะครับ เรากังวลกลัวว่าจะมีน้องหมานะครับ มาทำร้ายนะแมวด้วยบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะเราก็คิดว่านะครับ น่าจะไม่รอดนะครับนะลึกๆเราก็คิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วทีนี้นะครับ เราก็ลองเดาดูว่ากลางคืนถ้าเขาจำได้นะครับนะเขามีคู่อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับนะเราก็มาส่องดูนะครับ ว่าเขาจะมาไหมสรุปมานะ FC สรุปมานะครับอู้นะครับ ถือว่านะครับโชคดีเนาะนะเขาก็มาอยู่นะครับ ไม่ไกลครับนะไม่ไกลนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เองเมื่อกี้พี่น้อง FC นะครับเนี่ยนี่อยู่ข้างๆตรงนี้เลยนะโอ้เขาก็มานอนดักตรงนี้มานอนเป็นซอกท่อเนาะ FC เนาะนะน่าจะเป็นที่หลบภัยของเขาได้เลยนะครับนะแต่เมื่อตอนกลางวันเนี่ยเอกกี้มาหาไม่เจอนะ FC นะครับนะไม่รู้เขาไปแอบอยู่ตรงไหนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ โอ้ยน้องแจ้ก็ทำให้เอกกี้ซียูใจหายใจคว่ำพี่น้องนะครับนะก็ถือว่าโชคดีแล้วพี่น้องนะน้องเขากลับมานะครับเอกกี้ก็จะได้ขังไว้รวมกันเนาะจะได้มีลูกมีหลานให้เอกกี้ซียูต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนี่นะฮะโอ้ดีใจครับดีใจ นก FC นกตามต้นไม้นะครับ ตอนนี้เอกกี้ก็จะมาตามดูนะครับ ไก่บ้านของเอกกี้ซียูเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไก่น้องแจเนาะนะครับ เราก็เลี้ยงแบบปล่อยไปเลยเนาะ FC แต่ก่อนทำคอกไว้นะครับนะเหมือนเขาไม่อยู่เสียงปุ๊บปับปุ๊บปับทางนี้เขานอนทางนี้หรือเปล่านะครับเขาจะนอนตามต้นไม้นี่พี่น้องนะครับนอนตามต้นไม้ ไหนเอ่ย ไหน แต่ทีนี้เราไม่แน่ใจว่านะครับ เขาไปไหนกันหมดนะครับ ก่อนหน้านู้นนะครับเขาจะมานอนตรงต้นนี้นะครับ เยอะเลยทั้งตัวพุงตัวผู้เนาะเต็มเลยเต็มต้นเลย แล้วก็ฝั่งนู้นอีกต้นหนึ่งเขาจะนอนสองที่นะครับ แต่มารอบนี้ไม่เจอนะครับ ไม่เจอเลย ไม่แน่ใจว่า ไปไหนหมดแล้วพี่น้อง ทีเขาก็แอบดีเหมือนกันนะพี่น้อง ต้นนี้หรือเปล่า สรุปไก่ไปไหนแล้วนี่ อย่าบอกนะว่าเรียบร้อยหมดแล้วหายหมดแล้ว โอ้ยตายแล้ว นะครับ ตอนที่ อยู่ตอนนั้นนะครับ ที่เอกกี้รื้อนะครับรื้อหลังคานะครับรื้อหลังคา เล้าไก่เนาะไก่เขาก็เลย นะครับย้ายที่นอนเนาะ นะครับเราก็ไม่ห่วงเพราะว่านอนตามบริเวณบ้านนะครับเราเคยมาส่องเจออยู่ แต่นี่เราไม่ได้มาดูนานแล้ว FC นะครับ ไก่หายไปไหนไม่รู้ FC โอ้ ตายแล้วไก่หายพี่น้อง โอ้ย สรุปเหลือแต่น้องแจ้2ตัวหรือเปล่าตอนนี้ FC โอ้ยตายแล้วเอกกี้ ซียูนะครับไม่ได้มาดูนานแล้วนะครับนะกลางค่ำกลางคืนนะครับเราไม่ได้มีโอกาสมาดู นะครับปกติต้นนี้นะครับจะมีนะครับ ไก่เข้ามานอนเนาะ ทั้งตัวพุงตัวผู้เขาจะขันตอนเช้านะครับเราก็คิดว่าไก่เรามี แต่ว่ากลางวันเขาจะเข้าไปหากินนะครับตามชายป่านู่นนะครับเพราะว่าแถวนี้มันอยู่ใกล้ป่าเนาะ อาจจะไม่มาเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะนอนอยู่ในป่าเลย FC โอ้ยไม่แน่ใจนะครับนี่ โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบอีกทีหนึ่งเนาะ FC เนาะสวัสดีครับผม